ปวดมากๆเลยครับมันจะวิ่งจากนิ้วนี่ขึ้นมาข้างบนนี่เลยช่วงที่ปวดนะครับก็ต้องแบบทุรนทุรายมันเหมือนงูรัดพี่อ้วนนะครับณรงเดชนิลกิจปัจจุบันนี้ก็ทำอาชีพของทีจีไลท์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเป็นงูสวัดประมาณวันที่สิบห้าพฤษภาที่แขนก่อนนะแขนข้างซ้ายนี่ปวดแสบปวดร้อนมากๆเลยเหมือนมืออะไรจะไปโดนอย่างเงี้ยมันจะแสบไม่รู้ว่าอาการของงูสวัดมันเป็นยังไงเพราะไม่เคยรู้มาก่อนเป็นตุ่มพองใสๆเหมือนโดนน้ำร้อนลวกนะฮะมันขึ้นขึ้นขึ้นตรงแขนนี้ก่อนอันดับแรกอ่าแล้วก็ลามมาที่นิ้วก้อยเนี่ยเนี่ยก็จะมียังยังมีร่องรอยอยู่นะฮะนี่ดำๆเป็นจุดดำๆตรงนี้นะครับที่แรกมันจะขึ้นมาแค่สองสามตุ่มเองเล็กๆแล้วก็มาที่นิ้วก้อยแล้วก็มาที่ฝ่ามือที่จะเห็นคือฝ่ามือทั้งห้านิ้วนี้เป็นหมดเลยพอเจาะมาดูแล้วมันจะเป็นน้ำช้ำเลือดช้ำหนองอ่ะเกือบดำนะมันปวดนะฮะปวดแขนปวดมากๆเลยปวดแสบปวดร้อนมันมันเสียสมาธิอ่ะไม่รู้ว่ามันจะมาตอนไหนบางครั้งขับรถอยู่ก็ยังมาก็ต้องจอดข้างทางยาแก้ปวดช่วยอะไรไม่ได้เลยไม่ได้จริงๆครับยาแก้ปวดเอ่อก็เคยได้ยินคนแก่คนเฒ่าสมัยก่อนเล่าให้ฟังว่าการเป็นงูสวัดเนี่ยหมอนี่จะรักษาไม่หายโรงพยาบาลต้องหาหมอแผนโบราณเท่านั้นไปเป่าครับการเป่าก็คือแผลให้มันแห้ง แต่ข้างในที่มันกินอ่ะกินในกระดูกตอนนี้แรกๆจะกำไม่ก็ได้จะอยู่ในแค่นี้ครับพอได้มาได้กินบูเบต้าจีนะฮะ มันสามวันแรกที่กินนะวันที่สามผมกำมือได้เลยเมื่อก่อนจะได้แค่นี้ทานมาเกือบเดือนแล้วอาการที่มันปี๊ดขึ้นมามันก็ไม่มีแล้วเมื่อล่าสุดไปหาหมอเมื่ออาทิตย์ที่แล้วหมอบอกไม่นัดอีกแล้วคือถ้ามันปวดคืออะไรเมื่อไหร่ก็มากันแล้วกันหมอบอกงี้อาการงูสวัดของผมเนี่ยดีขึ้นตามลำดับ